เฮ้ย ผมเห็นอิหยังแปลกๆ ครับผม สุนัขกินอีกแล้วบ่เป็ดผม สร้างคอกสร้างคอกอยู่เด้ เอฟซีเพิ่นก็กดไลค์กดแชร์จนตั้งสี่เลย เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่ามันฮอยหมาเข้าฮอยมันกันแน่ แต่ผมเห็นอิหยังแปลกๆ อยู่เด้ เห็นแปลกๆ ก็ตรงที่ว่ามันมีหม่องนี่ครับ นี่ นี่มันมีบางอย่างครับนี่ นี่ เปลือกไข่ โอ้โห หัวใจสลาย หัวใจสลายครับ อุ้ย นี่ คุณแม่อ้อยออกมาแล้ว ของแท้เลยป่ะนี่ อุ้ย ผมขอดูก่อน ไอ้นั่นไง ไอ้นั่นไง ขอเก็บก่อน ขอเก็บเปลือกก่อน โอ้ย ขอเก็บเปลือกก่อนครับ ว่าซั่น
ไง เธอ
อุ้ย นี่ไง นี่ไง
มันบ่เห็นแม่มันเอียงปะ ออกมาหยังปะ
โอ้ แม่มันก็ดีจะได้ลูก โอ้โห
เอา มื้อเช้ามันออกมากินข้าวอยู่ไหนว่าหั่นน่ะ
บ่ โอ้ มันเป็น
อยู่ 10 หน่วยเด้อ
เขาเป็นสัตว์ที่สุดยอดไปเลยผมว่า แต่ผมไม่เห็นไข่เลย
นี่หน่วยหนึ่ง
โอ้ ไม่มีเปลือกแล้ว ไม่มีเปลือกแล้ว
นี่ไข่นี่
เอาวางไว้เลย เขาจะทำงานยังไงใครรู้ไป ไม่น่าจะจั่งหังบ่
ยังมีสองหน่วย บ่ บ่
อะ โอ้ เรียบร้อยครับผม เสียงมัน ได้ยินนำกันเนาะครับเนาะ ได้ยินนำกันครับผม มันจั่งหังครับผม จำเป็นต้องเอาไปครับผม มันจั่งหังก็แปลว่ามันบ่มีตัวครับผม นี่ครับผม น่า โอเค โอเค โอเค
สองแล้วเหลือได้แปด
นั่นคุณทำได้ดี นั่นคุณทำได้ดี ขอเบิ่งกระจายครับผม ฟองมันงามส่ำใดครับ ใส่ฝ่ามือให้เบิ่งนะครับ โอ้
ได้แปดตัว มี
เบอร์ใดนี่ครับ ไข่นี่
ไข่เบอร์ 0
โอ้
ไข่เบอร์ 0
ไข่เบอร์ 0 เนาะนี่เนาะ โอ้ ไข่เบอร์ 0 เนาะครับเนาะ เขาเบิ่งจ้าๆ นะครับ โอ้ ว่ามันไข่นกกระเรียน นกอันนั้นเนาะครับเนาะ นกกระจอกเทศ โอ้ ไข่เป็ดอันกาบหยังก่อนครับ เป็ดหยังก่อนครับ
เป็ดเทศ
โอ้ เป็ดเทศครับผม นี่เป็ดเทศ เป็ดเทศ โอ้ย นั่นไง
ไข่ 10 หน่วย ออกได้แปดตัว
ครับผม เดี๋ยวผมคงต้องขอกำลังแรงใจจากเอฟซีแล้วครับผม ครับผม เพราะว่าผมสิได้ลงไปเฮ็ดคอกตามที่หัวใจฝันไว้ เดี๋ยวจะพาลูกออฟ BDMK ลงไปเฮ็ดคอกครับคุณแม่อ้อย ยังคือว่านักล่ากุ้ง นักล่ากุ้ง สิพาลงไปพุ้นแล้ว เพิ่นก็ปรารถนาอยากลงไปเฮ็ดอยู่ เพิ่นบอกกับผมอยู่ได้เมื่อวานนี่ว่าไปกระต๊อบไปเลย ก็โอเค ผมก็โอเคอยู่ ผมก็รอลูกสาวหล่า ลูกสาวชายเพิ่นจะออกนี่ครับ นั่น เดี๋ยวลูกสาวผมก็จะมาแต่โรงเรียนบาดนี่ เจ้าของน้อยๆ เขาจะกลับมาแต่โรงเรียน เดี๋ยวคงได้เจอกัน เดี๋ยวคงได้เจอกัน นั่นเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ เลย โอ้โห มันวิเศษ มันวิเศษ มันวิเศษไปเลยครับผม นี่ นั่น นั่น สุดยอด สุดยอดไปเลยครับ ยกโป้ไปเลย สุดยอด เอฟซีว่า ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณอีหลีครับผมที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ตะไคร้ ตะไคร้หลกมาฝากลุงเลยนะครับเด้อ สุดยอดอีหลีครับผม มันเป็นอย่างที่วิเศษนะครับ วิเศษอีหลีเนาะ วิเศษเลย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่ในนี้ มันจะมีตัวตน มันจะมีตัวตนอยู่ในนี้ ข้างในคือตรงนี้ นั่นไงตัวตนมัน นั่นคือตัวตน สุดยอดเลย ดูคุณแม่ ดูคุณแม่ นั่นคุณแม่ดูลาย คุณแม่ดูลายด้วย สุดยอดเลยครับผม ขอบพระคุณอีกครั้งครับผม ที่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงโรจน์ แล้วก็กดให้ออฟ BMK นำ ขอบพระคุณอีกครั้งครับผม เดี๋ยวผมขอปิดสายนี้ก่อน ครับผม อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดซับตะไคร้ให้นำครับผม สับตะไคร้ให้นำ หลกมาเลยแฮงดีครับผม หลกให้พร้อมแฮงคัก ขอบพระคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เฮาเจอกันใหม่ เฮาไป เดี๋ยวผมจะพาลงข้างล่างไปเลย